สวัสดีค่ะ คามิเรีย อายุ 15 ปีค่ะ อยู่บ้านหลังนี้ได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วมั้งคะ ตั้งแต่โดนรับเลี้ยงมา
เจ้าหนู มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวล่ะหึ
อ๋อ หนูมานั่งเล่นนะคะ
ว่าแต่พ่อแม่ของหนูอยู่ไหนล่ะ
พ่อแม่เสียหมดแล้วค่ะ
นี่แล้วญาติพี่น้องของเธอล่ะ ไม่เหลือใครเลยเหรอ
ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วค่ะ
งั้นเจ้าหนู สนใจมาอยู่กับฉันไหมล่ะ ฉันมีข้อเสนอให้เธอนะ
อะไรนะคะ
แต่มีข้อเสนอนะ เธอต้องมาช่วยฉันทำงาน โอเคไหม
เอ๊ะ ถ้าถามถึงครอบครัวเหรอคะ น่าจะต้องเล่าซะยาวเลยค่ะ พอดีเรื่องมันเยอะ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อวันนั้น พ่อจะไปไหนเหรอคะ
พ่อกำลังจะออกไปข้างนอกนะลูก หนูอยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม
หนูอยู่บ้านได้ค่ะพ่อไว้ใจหนูได้เลยหนูจะอยู่บ้านดีๆนะ
โอเคงั้นพ่อไปก่อนนะ
นั่นคือครั้งแรกที่พ่อไปข้างนอก พ่อจะไปข้างนอกเหรอคะ
พ่อว่าจะไปน่ะ หนูอยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม
หนูอยู่บ้านคนเดียวได้ค่ะ ไว้ใจหนูได้
พ่อจะรีบกลับมานะ
จะว่าไปก็แปลกแฮะ หลังๆวันนี้พ่อชอบออกไป ออกไป ออกไป แล้วก็ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมพ่อถึงออกไปข้างนอก ฉันไม่รู้แม้กระทั่งเหตุผลของพ่อด้วยซ้ำ แต่ว่าวันหนึ่ง พ่อจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะหนูจะอยู่บ้านดีๆนะ
พ่อจะไปนะ แล้วหนูไม่อยากรู้บ้างเหรอ ว่าพ่อออกไปไหน ไปกับพ่อไหม
ว่าไงนะคะ หนูไปได้ด้วยเหรอ
ตามพ่อมาสิ
หลังจากออกจากบ้านได้ไม่นาน ระหว่างเดินไป พ่อก็ได้บอกกับฉันว่าที่เขาออกไปบ่อยๆ เพราะว่าเขาไปล่องเรือเพื่อความสบายใจของเขา แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่าฉันเชื่อใจพ่อนะ แต่แล้วจู่ๆพ่อก็หยุดเดิน ฉันก็เลยนึกบางสิ่งบางอย่างออก ฉันก็ได้หยิบสร้อยออกมาจากกระเป๋ากางเกงของฉัน ฉันเดินเข้าไปตรงหน้าพ่อ พ่อบอกกับพ่อว่า พ่อใส่สร้อยเส้นนี้ไว้นะคะ
ทำไมถึงเอาสร้อยมาใส่ให้พ่อล่ะ คามิเลีย
หนูเชื่อว่ามันจะทำให้พ่อปลอดภัย มันเป็นสิ่งที่แม่เหลือไว้ให้เรานี่นา
พ่อจะรีบกลับมานะ
หนูจะรอพ่อกลับมาบ้านนะคะ แล้ววันนั้น คือวันที่ฉันได้คุยกับพ่อ เป็นครั้งสุดท้าย นี่ผ่านมา5 ปีแล้ว พ่อฉันไม่มีวี่แววที่จะกลับมาเลย ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงพ่อก็มักจะออกมามองทะเลอยู่เสมอ เผื่อว่าเรือที่แล่นเข้ามาจะเป็นของพ่อ จนกระทั่งในวันที่ฝนตกลงมาโจรสลัดคนหนึ่ง อุ้มร่างไร้วิญญาณของพ่อ มาวางไว้ตรงหน้าฉัน ทันทีที่ฉันได้เห็นเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาอยู่ตรงหน้าของฉัน พ่อของฉัน ไม่อยู่กับฉันแล้ว แต่ว่าฉันจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ล่ะ คนเรามันก็ ต้องเดินหน้าต่อ จริงๆ ฉันว่าฉันเล่านานเกินไปแล้วเฮ้ยฉันลืมเลยต้องไปบอกพี่ชายนี่นะ แล้วมาเจอกันได้นะคะ ที่เฟซครับ SS7